ไปค่อยๆใจเย็นอย่างไปเหมือนเราหนึ่งเขานั่นแหละ
อ้าว ใครจุดไฟเกะ
ฮะหน้าเอาไก่นะหน้าก่อไฟไม่ใช่เมาไม่ใช่ไม้ก็ซุ่มกูด้วยนะซุ่มไก่กูอะเหมือนเราหนึ่งเขาแหละ
บ่เอาไม้ตีคางประกบเอาไว้ย
โอ้ยมันไม่หักง่ายหรอกขอลามซ้ำนี่มันบ่พอหัก
บ่หูน่ะเล่าไก่เอาตีปอกไม้ไผ่ตี
มันมีเวลา
ล้อม
มีแต่เวลาเมาดีตัวได้เฮ็ดนี่มุงยาให้แล้วมันบ่ร้อน
ผ่าแล้วก็จะได้เอาออก
มีถ่านไหมเหรอมันทำไมไม่เอาฟืนดันกับมัน
อ๋อ มันที่ใหม่เลยนาย
มันไม่มีถ่านไปดูพวกเราหาพื้นน้อยๆใส่ก็ได้นะเอาท่อนออกเออน่ะมูนั่นน่ะมูน้อยๆพื้นน้อยๆนู่นน่ะกิ่งมะขามนู่น
เออฟืนมะม่วงอะนะ นู่นน่ะฟืนกิ่งมะม่วงน้อยๆฮักๆอะ
อืมใจเย็นๆคือน้ำโลกไก่นี่นะคือน้ำโลกไก่วะเย็นแท้ได้น้ำโลกไก่นี่
เกนี่ฮะยากจาก
นี่
พิมพ์มันต้องพิมพ์อะไรนะนายลำดวน ใช่ไหม
อืม
มันไม่ขึ้น มันไม่ค่อยขึ้นเลยแหละของแก
ถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่ได้แชร์ก่อนมันก็ไม่ขึ้นง่ายนะมัน
เมื่อไหร่นี่ไม่แค่นี้นี่
แฮกเด
มี ก็นั่นแหละถ้ามึงไม่ได้แท็ก
แหมลูกชายมันทำเองนี่
ก่อนเพื่อนมันก็อยู่งั้น
ไอ้เบียร์ได้ไปส่งมัน เบียร์ไปส่งน้องเด้อโคราช
ตรงไหน
ไอ้มันเติมน้ำมันใหายสองสามร้อยโคราชสี่ทุ่มอะ
ดูคนละฝั่งเด้อดูคนละฝั่งเด้อ
ไปเย็นนี่แหละบ้าง
ฮะ
ดูคนละฝั่งเด้อ
ไปต่อรถนนไทยจากชัยภูมิ
ว่างั้นนะ โอ้เอาใส่ให้เราดูคนละฝั่งนี่อะได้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 นายพี่ดูซิกสามที
ดูคนละฟังนะ พี่ขี้หนูวะ ใช่ไหมพี่ขี้หนูสามดี
ดูเสียบขาลูก
บอกเขาว่าวิธีทำข้าวหลามครับว่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออธิบายทีหลัง
เออ
แต่ว่าซื้อกินดีกว่ามั่งพี่ไว้ซื้อกินดีกว่ามั่งพี่
ก็ตัดต่ออีก ซื้อกินง่ายกว่าเลยครับข้าวสิบบาทสิบบาท
เออ นี่
เอาว่ายายตัวเออ
มันต้องเอา ห่วย
ยายมองมีไฟถึงตัว
โอ้ยให้มันไหมไว้ใหญ่มานี่ให้มันผ่านไป เอาก็ขาดนี่นะนี่นะเดี๋ยวบันไดทุกดีบนหยังแล้ว ไปลำตะไฟสุมเว้ยมันไม่กันซุกกันตัวบังมันน่ะเอออีทอดได้กินแล้วเฮ็ดจังซี่
อยากมีทานก็ทานไทยพระ
ต้องไม่ต้อง
ไอ้บ่แม่น
ก็ซ้ำหนึ่งเขาแล้วแต่มันติดเหยื่อ
มาอีกแล้ว
อะไรน่ะคืออะไรมา
หนองงัว
เออถูกต้อง
เ
นั่นน้องงัวมาจากไหน
ถืออะไรมาถือกระบอกไม้ไผ่
เอาเป็นพื้นๆเหรอ
อันไหนยาวอ่ะเอียงเอียงๆเยอะ
อ๋อเดี๋ยวไฟแล้วเอา
โตเอียงอีกนานยาวน่ะ ข้าวไม่ถึงความร้อนน่ะ
ไฟมันแรงโหด
อันนี้คือบ้องหน่อยแต่ไอ้มุนนี่
ถ้าต้นกล้วยไหนเนี่ย
ฮะ
กล้วยจันโตนี่
เอาเนี่ยว่าให้มุนบ้องน้อยๆแกถือ
ๆมามานั่งอยู่นี่
เอ้ยพวกมีมองเลนกันบ่เหรอเออ
แต่มันใหม่ก่อนนะน่ะ
มองเลนไปไปเลนบนหลังคา
นี่ไม่ใช่มันจะใหม่ก่อนเลยนี่นี่
ลงมาที
ไฟมันแรง
เออ
มันต้องวางมันนอนอยู่โรงพยาบาล
ลูกเนาะ
มันต้องวางนอนอยู่โรงพยาบาล
เนื้อทานใส่นี่ เอาพื้นนี่
มา
โอ้ยจะต้องไปนั่งนู่นน่ะ ต้นล้มนู่นน่ะ
ก่อนมีฐานนะนายมีแต่ฟืนเลยนาย
พื้นอยุแต่แบบมันก็ต้องให้ไฟมันนั่นก่อนแล้วเดี๋ยวแต่แต่ก็ได้กินพอพอน้ำร้อนมาก่อน
นี่
ไม่ทำให้กินได้มันยังอร่อย
โอ้ยแต่ก่อนพ่อทำกระยามึงกิน
เชื่อขี้โม่เว้ยอู้เชื่อแกไม่ได้ดอก
มันโม่ได้เฮ็ดดีๆก็จะกินเอ๊ะจะให้สู้ลูกสู้เต่ากินแต่เอามาหอดให้แม่มึงกินด้วยนะ
เฮ็ดแต่
มดนี่
แต่นิ่ง
ไฟกระดับ
รับยอมมันร้อนอยู่
ฟางแซมกับใหม่หมดแล้วเขาเอาอหย่างว่าเฮ็ดตะกี้บ่กล้วยบ่อหย่างว่า
ใบตองก็ได้
เออเอาดิยัดโถดไฟมันไปหมดแล้ว
เวลาเขาหยัดเขาให้บิดลงไปให้บิดลงไปลึก
นิดเลยละเขาเต็มปลายพุ่น
ๆข้างบนมันใหม่ก็ช่าง
ไม่เอาไป
มัน
ดัดทิ้งนะต้นตายนี่น่ะ
เออนี่กินขนุนนะเฮ้ยมาใส่ไฟเลย
ไปอาบน้ำมาเอา
อยากไปกันเลย
ตายแล้วก็พอได้กินต้นมันนี่แล้วปีเดียวตายซ้ำขนุน
หนึ่งสองสามสี่เก้ารู้จักบอกปะเนี่ยจำนี่พอดีเขาละ.